ติดโดน ขึง ฝั่งด้านกว้างตลอดนะ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วลำสดเลยครับผมโอ้โหเรียกว่าเลือกแลดเลือดกันไปทีเดียวแลกไปกับทางตัวของนีแกนครับมีไซกาวลงมามาร์กี้โดนป้อมยิงครับแล้วดึงกลับมาแล้วบักไม้เก็บไปก่อนด้านหน้าดันมาต่อตอนนี้แล้ววิ่งใส่ไปครับยังมีตัวอีฟิสเลเยอร์อยู่ตรงกลางแต่บักไม้เสียเลือดไปเยอะมากแล้วโดนป่าเชือกเข้าไปแล้วป่าโล่เข้าไปอย่างแรงครับสำหรับ
เฮ้ย
damage แรงจัดๆครับเคเซไม่ตายเลยนะบอยพันจะไปซ้ำแล้วจ่าย ulti มาแล้วสับเข้าไปต่อครับแล้วเขาไหวไงเขามาไงสำหรับทางเอามันพีแล้วที่บอกว่าล่อมันแรงมันเป็นอย่างนี้
ไหวแล้วนะ ไหวแล้วนะ นี่ไง ผมบอกแล้วว่ามันไหวอยู่นะวัน
All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย